สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูจำนวนจริงใน อี พี ที่ห้าแล้วนะครับอ่ะในวันนี้ครับจะสอนเรื่องของสมการรากที่สองครับ โจทย์เขาบอกว่าจงหาค่า x เดี๋ยวเรามาดูไปทีละข้อนะครับ ข้อแรกครับ อันนี้เป็นข้อตัวอย่างอ่ะเป็นข้อตัวอย่าง ex ตัวอย่าง ข้อแรกเขาบอกว่า x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยเขาให้หาว่าค่า x เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เหมือนกับ อี พี แรกเลยครับว่าเราก็คิดว่าอะไรกำลังสองแล้วได้เท่ากับหนึ่งร้อยคำตอบก็คือสิบกับลบสิบอ่าเพราะฉะนั้นก็ x เนี่ยก็จะมีสองค่าก็คือบวกสิบกับลบสิบนะครับอ่าโอเคถัดมาครับมาดูข้อที่สองเลยนะครับ เรื่องนี้ไม่ยากนะครับ แค่แต่ต้องเข้าใจคอนเซปต์อ่าเขาบอกว่าอะไรเอ่ยกำลังสองแล้วได้เท่ากับสามสิบหกตอบว่าอะไรครับหกกับลบหกเพราะฉะนั้น x เท่ากับหกกับลบหกหรือจะตอบแบบนี้ก็ได้ครับ บวกลบหกแบบนี้อ่าโอเค ถัดมาครับ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นครับเราก็คิดว่าอะไรกำลังสองแล้วได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดตอบครับสิบเอ็ดกับลบสิบเอ็ดก็ตอบบวกลบสิบเอ็ดแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้นะครับ สามารถมาดูตรงนี้ได้จำได้ครับใน อี พี ที่หนึ่งเราท่องตรงนี้กันไปอ่ะเดี๋ยวขอทบทวนตรงนี้อีกรอบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราท่องพร้อมกันนิดนึงอ่ะพร้อมสองกำลังสองเป็นสี่ สามกำลังสองเป็นเก้า สี่กำลังสองเป็นสิบหก ห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้า หกกำลังสองเป็นสามสิบหก เจ็ดกำลังสองเป็นสี่สิบเก้า แปดกำลังสองเป็นหกสิบสี่ เก้ากำลังสองเป็นแปดสิบเอ็ด สิบกำลังสองเป็นหนึ่งร้อย สิบเอ็ดกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบสองกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสามกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้ามาสิบสี่กำลังสองเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก สิบห้ากำลังสองเป็นสองร้อยยี่สิบห้า สิบหกกำลังสองเป็นสองร้อยสิบหก สิบเจ็ดกำลังสองเป็นสองร้อยแปดสิบเก้า สิบแปดกำลังสองเป็นสามร้อยยี่สิบสี่ สิบเก้ากำลังสองเป็นสามร้อยหกสิบเอ็ด ยี่สิบกำลังสองเป็นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดกำลังสองเป็นสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกำลังสองเป็นสี่ร้อยสี่สิบสี่ ยี่สิบสามกำลังสองเป็นห้าร้อยยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่กำลังสองเป็นเจ็ดเออห้าร้อยเจ็ดสิบหก ยี่สิบห้ากำลังสองเป็นหกร้อยยี่สิบห้าโอเค มาทำต่อข้อถัดมา x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกอ่ะจำได้ครับอะไรกันเลยกำลังสองได้เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกก็คือสิบสี่กำลังสองเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกอ่าเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับบวกลบสิบสี่โอเคไหมครับอ่ะถัดมาข้อถัดมาเลยอ่ะทีนี้ครับข้อนี้เนี่ยก็จะปรับระดับความยากขึ้นเขาบอกว่า x บวกสองกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกอ่ะทีนี้ตั้งใจดูดีๆนะครับอ่ะตั้งใจดูดีๆเราสามารถบอกว่า x บวกสองเนี่ย x บวกสองจะเท่ากับ สิบสี่ กับลบสิบสี่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวที่มันยกกำลังสองเราได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกก็จะมีแค่สองตัวก็คือสิบสี่กับลบสิบสี่อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเราสามารถดูว่าตัวที่มันอยู่ในวงเล็บตัวที่มันยกกำลังสองเนี่ยมันมีได้สองค่าคือสิบสี่กับลบสิบสี่ ที่ครับเหมือนกับสมการทั่วไปเราเห็นว่าบวกสองอยู่เราสามารถลบสองได้ถ้าเกิดเราต้องการหาค่า x เราจะต้องลบสองแต่เราลบสองข้างเดียวไม่ได้เราต้องลบสองทั้งสองข้างของสมการลบสองลบสองอ่ะดูดีนะครับหลายคนยังไม่เคยเรียน จะได้เป็น x จะเท่ากับทีนี้อ่ะสิบสี่ลบสองมีค่าเป็น เออสิบสี่ลบสองมีค่าเป็นสิบสอง กับลบสิบสี่ลบสองอีกมีค่าเท่ากับลบสิบหก อ่ะเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ก็ตอบ สองค่าก็คือ x จะมีค่าเท่ากับสิบสองกับลบสิบหก เห็นไหมครับ อ่ะถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดมากัน ข้อนี้ครับโจทย์เขาบอกว่า x บวกสี่ ไปยกกำลังสองเนี่ย x บวกสี่ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้า อืมที่ครับเราก็คิดว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วจะได้เป็นสองร้อยยี่สิบห้าคำตอบครับก็คือสิบบวกลบสิบห้าอ่ะเพราะฉะนั้น x บวกสี่ จะเท่ากับบวกสิบห้า กับลบ สิบห้า อ่าทีนี้ครับเราก็ทำการลบสี่ทั้งสองข้างของสมการเลยลบสี่บวกสี่ตรงนี้หายแต่เราลบสี่ข้างเดียวไม่ได้สมการจะต้องลบสี่ทั้งสองข้าง ลบสี่มา ลบสี่ อ่าเพราะฉะนั้นครับเราจะตอบว่า x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับสิบห้าลบสี่เป็น สิบเอ็ด แล้วก็ลบสิบห้าลบสี่คำตอบเป็น ลบ สิบเก้าลบสิบเก้า อ่าโอเคครับเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ x ของเรา จะมีสองค่า ก็คือสิบเอ็ด กับลบสิบเก้าเห็นไหมครับ อ่าถัดมาครับดูข้อถัดมาเลย x บวกห้าแล้วทั้งหมดไปยกกำลังสองเท่ากับหกร้อยยี่สิบห้า อ่ะดู เราก็คิดครับว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วจะได้เท่ากับหกร้อยยี่สิบห้า ก็คือยี่สิบห้ากับลบยี่สิบห้า อ่ะได้เป็น x บวกห้า จะเท่ากับ ยี่สิบห้ากับลบยี่สิบห้า อ่ะโอเค ถัดมาครับเราจะต้องลบห้า ลบห้า ลบห้า ลบห้าลบห้ากับลบห้าตรงนี้ตัดกันหายเราก็จะเหลือแค่ค่า x จะมีเท่ากับทีนี้ยี่สิบห้าลบห้าจะได้เป็น ยี่สิบ แล้วก็ลบยี่สิบห้าลบลบห้าอีกครับจะได้เป็นลบ สามสิบ โอเคเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ x จะมีสองค่าก็คือ ยี่สิบกับลบสามสิบ โอเคไหมครับ อ่าโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวใน อี พี ที่ถัดมาครับ เดี๋ยว อี พี ที่หก จะมาเรียนเรื่องของอ่าสมการเหมือนกันครับ แต่จะเป็นสมการที่เป็นอีกแนวนึงนะครับ ต้องติดตามให้ได้นะครับ สำหรับในคลิปในวันนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ